สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ที่ซื้อมากินแล้วก็ตัด เอ่อท้าย ตัดหัวเอามาปักชำ <laughs> งอกมาด้วย อันไหนไม่งอกก็คือเน่า อันนี้เน่า ตัด คือซื้อมาแล้วก็เอาใบตัดใบไปกินแล้วก็เอาหัว เข้ามาฝังไว้ต่อนะ พวกเอ่อหัวหัวหัวผักกาดอะไรก็ได้เนี่ย เอามา อันนี้เป็นกระบะที่ ไม่มีระบายนะ แค่เอาดินมาใส่ เอาดินมาใส่แล้วก็ เอ่อใส่น้ำให้มัน ชื้นๆ ก็พอแล้ว แค่นั้นเอง รากก็งอก รอดูว่าจะได้กินต้นใหญ่ขนาดไหน รอลุ้นนะจ๊ะ เข้าท่าดีเนี่ย เอ่อ ผักชนิดไหนที่เราไม่ได้ปลูก อาเฮียอยากกินอาเฮียก็ไปซื้อมา พอซื้อมาเสร็จเรียบร้อยก็ ตัดหัวมาลองปักดู ก็ลองทำดูกันนะจ๊ะเรียนรู้กันไปพวกเรา หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมี วัน หมดอายุไข นะจ๊ะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ยังเสื่อมไปตามกาลเวลาได้เลยเนาะ รอกินรอกิน ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะร่างกายสำคัญมากๆเลยสุขภาพเนี่ย ไปตรวจสุขภาพ แล้วก็ตรวจ สุขภาพดวงตาด้วย ตรวจร่างกายเสร็จแล้วก็ตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วสวยงามดีเนาะ เออเข้าท่า แค่นี้นะ